นั่นหมายความว่าสิ่งที่สัญญาไว้มันเป็นรัฐบาลแล้วไม่ได้ทำหรือทำไม่ได้เนี่ย แล้วก็บอกว่าครั้งต่อไปแล้วค่อยก็มาตัดสินให้ประชาชนตัดสินแล้วกัน ว่าไม่เลือกเพื่อไทยนะฮะซึ่งเสด็จพี่ก็บอกแบบนั้นนะก็เท่ากับเอาประเทศนี้ไปเสี่ยง สถานการณ์ตอนนี้ทัวร์กำลังลงเศรษฐาเรื่องการต่างประเทศก็ไม่ได้เรื่อง สภาวะเศรษฐกิจทั้งระดับสูงนะตลาดหุ้นร่วงกันเนี่ยน่าเลย ร้านค้าห้างตลาด ตอนนี้ซบเซาอย่างหนัก นะครับรัฐบาลไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ ยิ่งทำตอนนี้3ประการลด แจก นะฮะพักยิ่งทำ3ประการนี้เท่าไหร่ ความเชื่อมั่นของรัฐบาลยิ่งตกลงนะฮะ ทำก็ติดคุกไม่ทำก็ติดคุกเกมนี้น่าติดตามว่าใครบ้างจะติดคุกเหมือนคดีจำนำข้าว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเป็นการเคลื่อนไหวของเศรษฐาทวีสินที่ปลุกประชาชน ที่สนับสนุนเงินดิจิทัล นะเข้ามาทำการตอบโต้ทำคลิปทำการตอบโต้บ้างนะมาพูดบ้าง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ท่านอย่ายอมนะท่านอย่ายอมให้คนที่ ไม่เห็นด้วยที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยมายับยั้งโครงการนี้ไม่ได้ นะครับอันนี้ถ้าเกิดชอบอยู่ดีอยู่ก็ขอให้พูดบ้าง ขอให้เปล่งเสียงออกมาบ้าง นะครับ
สวัสดีค่ะท่านนายก สวัสดีค่ะท่านนายกเศรษฐานะคะ กรุณาดูตลาดค่ะ เงินดิจิตอล10,000 บาทอ่ะ กรุณาให้เป็นเงินสดนะคะ เนี่ยชาวร้านค้าตลาดก็จะมีเครื่องรูดที่ไหนคะจริงไหมคะป้าจริงไหม
จริงจริงจริง
เนี่ยค่ะ ชนบทรากหญ้าจะได้ซื้อรับประทานได้ค่ะนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาเงินไปรูดไปรูดไปรูด นี่มันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่รากหญ้าไปเลยค่ะ ดูตามตลาดนัดค่ะนะคะ ท่านนายกเอาสมองคิดนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ย นะคะ นี่มันกระตุ้นรากหญ้าเลยจ้านะคะ ขอให้เป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีมาค่ะนะคะ อย่ามีเงื่อนไขมากนักเลย ประชาชนตาดำๆจะได้ช่วยกันซื้อข้าวของตามตลาดนัดแบบนี้รับประทานหรือแดกหาได้ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยข่าวสารในสังคมเรื่องดิจิทัลเนี่ยนะครับ เราก็พยายามที่จะแจ้งแล้วนะครับว่าให้รับฟังจากทางผมซึ่งเป็นประธานคณะอนุทำงาน ด้านนโยบขับเคลื่อนนโยบายเป็นหลักนะครับ มีความสับสนพอสมควรในช่วงวันสองวันที่ผ่านมามีเรื่องของการปรับลดวงเงินมีตัวเลข400,000 ล้านบาท มีการบอกว่าปรับเรื่องของ ผู้เข้าร่วมเป็นกลุ่มด้อยโอกาส ไม่ถูกต้องทั้งสิ้นนะครับ ไม่ถูกต้องทั้งสิ้นหนึ่งคือยังไม่มีการสรุป นะครับไม่เคยมีการพูดถึงตัวเลข 400,000 เนี่ยไม่เคย มีใครในที่ประชุมหรือว่าที่ใดเลยพูดถึงกันก็ยังงงว่าเอาตัวเลขลักษณะนี้มาจากไหน นะครับในส่วนของกลุ่มที่เรียกว่าผู้ ด้อยโอกาสหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับผมเรียนงี้ว่า ในข้อเท็จจริงนโยบายนี้เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับไม่ใช่นโยบายสงเคราะห์ใดๆที่เราจะต้องไปดูว่าคนไหนเป็นคนยากไร้คนไหนมีความลำบากแล้วเราจะไปช่วยเขาไม่ใช่นะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่ามันต้องกระตุ้นให้ทั่วทั้งทุกคนแล้วก็กระตุ้นทั่วทุกภูมิภาคด้วยกลไกการล็อกระยะทาง นะครับ คราวนี้เมื่อมีเสียงท้วงติงจากนักวิชาการ ผมไม่ได้ท้วงติงผมที่พวกเรารับฟังเนี่ยไม่ได้มีประเด็นในเรื่องของว่าเอ๊ะทำไมถึงจะต้องให้คนจนก่อนไหมอันนี้มันไม่ใช่นะครับเพราะว่านั้นเป็นความต้องเข้าใจตรงกันว่านี่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่การสงเคราะห์นะครับแต่สิ่งที่เรารับฟังเป็นหลักเลยก็คือบอกว่า หากเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยกลุ่มคนรวยที่สุดเขา ใช้แล้วเขาร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่การทดแทน กระบวนการใช้เงินปกติในวงเงินที่เขาเคยมีเท่านั้นอันนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างรับฟังนะครับ เมื่อเรารับฟังมาเช่นนี้เราถึงพิจารณาอยู่ว่าเอ๊ะอย่างนี้เราจะต้องเอาประเด็นนี้มาเป็นหลักในการพิจารณาหรือไม่หนึ่งสองหากจะทำแล้ว เราจะดูยังไงว่าใครรวยใครจน กระบวนการ ลงทะเบียนไม่ใช่การลงทะเบียนนะครับผมไม่เคยใช้คำว่าลงทะเบียน นะครับเป็นกระบวนการในการ พิสูจน์ตัวตนอันนี้ต้องมี อันนี้ยืนยันนะครับพิสูจน์ตัวตนต้องมี KYC เนี่ยเพราะมันเป็นไปตามระเบียบและกฎของ และกฎหมายของธนาคารแห่งประเทศไทย ในการที่จะใช้ตัวเงินลักษณะนี้เนี่ยนะครับมันคือบาทเนี่ยเทียบเท่ากับบาทเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการในการพิสูจน์ตัวตนคือยืนยันว่าหน้านี้กับบัตรประชาชนนี้คือคนเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ต้องทำ มีประชาชนคนไทยราว40ล้านคนซึ่งเคยผ่านกระบวนการยืนยันตัวตนนี้ผ่านทาง นโยบายรัฐอื่นๆที่ผ่านมาฐานข้อมูลเดิมยังใช้ได้อีกราว10กว่าล้านคนยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการมีความจำเป็นต้องให้ท่านเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการยืนยันตัวตน2เมื่อยืนยันตัวตนแล้ว ท่านต้องยืนยันรับสิทธิ์ไม่ใช่พิสูจน์ไม่ใช่อะไรเลยนะครับกด yes เพื่อยืนยันว่าท่านรับสิทธิ์อันนี้จำเป็นพอสมควร
ผมที่อยากจะเรียกร้องให้คุณเศรษฐาคุณใจเย็นๆ คุณคุยกับทีมงานทางด้านเศรษฐกิจของคุณแบบใจเย็นๆใช้เหตุใช้ผลและไปเจอที่ศาล ผมบอกคุณเลยนะฮะ วันนี้ข้อมูลที่เราจะร้องศาลปกครองผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมแล้ว และวันนี้จะประกาศเชิญชวนพี่น้องด้วยนะครับว่าผมไม่ได้ไปปลุกระดมพี่น้องนะฮะบอกว่าเนื่องจากว่าการยื่นร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ขั้นตอนที่เป็นพิธีการเหมือนร้องศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าพี่น้องต้องการมีส่วนร่วมกับพวกเราพี่น้องไปร่วมลงชื่อพวกเรานะฮะประกาศไว้เลยนะครับว่าเราจะไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินในวันพุธที่ 18 ที่จะถึงนี้เวลา 10:30 น.ในกรณีที่ขอให้ศาลปกครองระงับยับยั้งโครงการที่จะสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ พี่น้องสามารถไปร่วมลงชื่อพวกเราได้นะฮะ นัดหมายนะครับวันพุธ ที่ 18 ที่ถึงนี้เวลา 10:30 น.ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งอยู่ที่ศูนย์ราชการนะพี่น้องไปร่วมลงชื่อกับเราได้นะฮะก็เลยถือโอกาสนี้นัดหมายพี่น้องสื่อมวลชน
ว่ามีความเสี่ยงจะผิดกฎหมาย คืออย่างนี้ครับ กฎหมายที่เราเรียกว่าพระราชกำหนดดิจิทัลเนี่ยของไทยนั้นเนี่ยกำหนดไว้ว่าสิ่งที่จะออกได้เนี่ยมี 2 เรื่องเท่านั้น 1 เป็นคริปโตเคอเรนซีหรือ2เนี่ยเป็นโทเก้นโทเก้นเนี่ยการใช้เนี่ยมันจะจำกัดแคบแล้วมีคนออกโทเก้นกันอยู่เยอะแยะแล้วที่เราจะคุ้นเคยกันที่สุดก็อาจจะเป็น
อืม
Bitkub แต่ว่ามันใช้เฉพาะแคบคือไปแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นเอากลับมาเนี่ยเพื่อที่จะซื้อสินค้าหรือบริการของผู้ออกเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ
จะใช้แทนเงินไม่ได้
ใช้แทนเงินไม่ได้ ถ้าจะใช้แทนเงินเนี่ยมันจะต้องไปอีกระดับหนึ่งออกมาเนี่ยเขาเรียกคริปโตเคอเรนซีเหมือนอย่างกรณีของในต่างประเทศที่เขามีเขาเรียก
อืม
coin เหรียญที่ออกที่เรียกว่า stable coin ที่โยงกับดอลลาร์
ค่ะ
USDC USDT อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะทำให้ถูกต้องนั้นเนี่ยก็ต้องทำในระดับนั้น
อืม
แต่ทำระดับนั้นเนี่ยมันจะเข้าข่ายเป็นเงินตรา ต้องมีการอนุญาตตามพระราชบัญญัติเงินตรา ซึ่งก็ต้องไปยื่นขออนุญาตที่แบงก์ชาติ แล้วคนที่เขาจะพิจารณาว่าเหมาะหรือไม่เหมาะเนี่ยจะเป็นแบงก์ชาติเพื่อจะเสนอมาที่รัฐมนตรีคลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าการที่เลี่ยงไปออกเนี่ยเป็นโทเก้นแต่ว่าแทนที่จะเป็นโทเก้นปกติ
ค่ะ อืม
ซึ่งเขาใช้ในวงจรปิด ใช้เฉพาะในเรื่องของการขายสินค้าหรือบริการเนี่ยของตัวเองเนี่ยกลายเป็นว่าเวลานี้คือเป็นวงจรเปิด แล้วจะใช้กับร้านค้าเนี่ยทั่วประเทศไปหมดเลยเนี่ยผมว่ามันเป็นการเลี่ยงบาลี
ค่ะ
มันเป็นการทำออกมาเนี่ยนะครับให้รูปแบบทางกฎหมายเนี่ยมันดูเป็นโทเก้นแต่เนื้อหาทางเศรษฐกิจจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นคริปโตเคอเรนซีมันเป็นเงินตราอย่างหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับผมเกรงว่ามันจะเข้าข่ายผิดกฎหมายทั้งพรบเงินตราแล้วผิดกฎหมายไอ้ตัวพระ
อือฮึ
เดียวมันจะหมดเหรอเงินหมื่นคนน่ะผัวหนึ่งเมียหนึ่งลูกหนึ่งสามคน30,000แล้วจะไปซื้ออะไร30,000ควายก็ซื้อไม่ได้
ราชกำหนดดิจิทัล
เอาควายมันก็ซื้อไม่ได้ถ้าจะซื้อควายตัวหนึ่งโอเคมีประโยชน์ซื้อควายได้ค่ะเอาซื้อให้พ่อให้แม่เลี้ยงแต่ว่าควายมันก็เอาเงินดิจิตอลไปซื้อควายไม่ได้เพราะว่าควายมันไม่เข้าระบบเงินดิจิตอล เนี่ยฉันก็งงว่าถ้าคนต่างถิ่นน่ะ มันจะไปบังคับให้ใช้เงินยังไง เงิน20,000 30,000ให้มันเสร็จภายใน3 วัน 5 วันที่ลางานไปใช้น่ะ มันก็ยิ่งเป็นการเสร็จมันไม่เงินเฟ้อตรงไหนเอ้าไปวันเดียวใช้เงิน10,000หมดแล้วก็พรุ่งนี้ก็ตีตั๋วรถกลับมาน่ะเพื่อไปใช้เงินหมื่นน่ะ มันไม่ใช่กระตุ้นเศรษฐกิจค่ะมันเงินเฟ้อค่ะอยู่ดีวันดีคืนดี
เขากำลังจะสร้างระบบการเงินใหม่ หมายความว่าเขาสามารถควบคุมเงินของทุกคนได้ แปลว่าเงินของคุณเนี่ยจะไม่เป็นเงินของคุณอีกต่อไป เขาอาจจะบอกว่าเป็นของคุณ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นของคุณหนึ่งมันไปอยู่ในแพลตฟอร์มของเขาที่คุณไม่สามารถดึงออกมาได้ คุณต้องเข้าไปในนั้นแล้วก็ใช้ มันไม่เหมือน เงินสดที่ว่าเป็นของคุณ คุณจะไปเก็บในธนาคารก็ได้ หรือจะออกมาใช้ก็ได้ มันยังเป็นของคุณ หรือเป็นระบบการโอนมือถือที่ทั่วไปที่ทำมา ก็คือคุณอยากจะโอนบนนั้นก็ได้ แล้วคุณอยากจะไปถอนเป็นเงินสดมาก็ได้แต่อันนี้คือมันจะอยู่ตรงนั้นอย่างเดียว มันจะแตะต้องมันจับต้องมันไม่ได้อีกต่อไป ถ้าคุณจะเข้า คุณก็ต้องเข้าไปในแพลตฟอร์มนั้น แล้วคุณก็ต้องไปทำตามที่แพลตฟอร์มนั้นเขาบอก เพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดเนี่ยจะเป็นระบบใหม่ ที่ เป็นการตั้งโปรแกรมได้ อีกหลายคนเคยพูดด้วยเหมือนกัน ก็ถูกตีตาว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิด ว่าเป็น fake news ข้อมูลที่ว่านี้ก็คือว่า 1 เขาสามารถตั้งได้ว่าคุณจะซื้ออะไรได้บ้าง 2 คือคุณใช้เงินตัวนี้ได้ที่ไหนบ้าง แล้ว 3 เขาจะตั้งได้ว่ามันมีวันหมดอายุเมื่อไหร่ แต่ 3 ตัวนี้เนี่ยมันไปเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตคนเราหมดเลยครับ เพราะว่าสมมุติว่าคุณต้องการที่จะไปเที่ยว คุณต้องการจะออกไปที่ไหน เขาสามารถควบคุมได้ ซึ่งมันเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าระบบเนี่ยมันจะไปเชื่อมกับอะไรบ้าง แล้วไอ้3ตัวแปรสำคัญนี้เนี่ยครับ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นเลยว่า มันจะเชื่อมกับระบบต่างๆ ที่ว่าจะ control เพราะเป้าหมายของเขา คือการ control ด้วยเทคโนโลยีที่ไม่จำเป็นต้องมีตำรวจทหารมาคอยคุมเราหรือว่ากฎเกณฑ์เป็นกฎหมายแบบทั่วไป อันนี้คือเป็นกฎบนอินเทอร์เน็ตเลย จะดีไม่ดีเนี่ยคือมันแล้วแต่คุณคิด แล้วข้อดีอย่างคืออะไรไหมครับ สามารถเก็บภาษีทุกคนได้แม่ค้าทั้งหลาย ที่ขายของที่ปกติเก็บเงินสดเนี่ย ตอนนี้คือระบบจะหักเงินคุณไปเลย ก็คือจะไม่มี privacy อีกต่อไป เพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดเนี่ยครับก็คือจะอยู่ในระบบ ที่ว่าเขาสามารถมองเห็นทุกบาท แล้วมันก็จะ สามารถเข้ามาควบคุมได้
คือในมุมก็คือผมก็อยากเตือนไปยังคุณเศรษฐาทวีสินนะให้ยกเลิกโครงการดิจิตอลวอลเล็ตโดยด่วนเพราะว่าถึงคุณไม่ยกเลิกเนี่ยคุณก็ไปต่อไม่ได้ หนึ่งก็คือพรบวินัยการเงินการคลังมาตราพศ2561เนี่ยมาตรา9วงเล็บ2มันทำไม่ได้อยู่แล้วเพื่อผลประโยชน์และคะแนนสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองมันทำไม่ได้ สอง ก็คือ ในพรบวินัยการเงินการคลังมันทำไม่ได้แต่สมมติถ้าจะเอาเงินตัวเนี้ย มาอยู่ในพรบงบประมาณ67เนี่ยบางส่วนก็ทำไม่ได้เพราะต้องอย่าลืมว่าในสมัยที่เราเคยกู้เงินผ่านพรกกู้เงิน 1.0 ล้านล้านสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันสถานการณ์ฉุกเฉิน ประกาศพรกฉุกเฉินทั่วประเทศแล้วก็เป็นทั่วโลก คือประชาชนไม่มีเงินมันสามารถทำได้แต่ณปัจจุบันตอนนี้ออกพระราชกำหนดไม่ได้ต้องออกเป็นพระราชบัญญัติเพราะฉะนั้นแม้ตอนนี้คุณเศรษฐาจะลดวงเงินไปจาก 560,000 ล้านเหลือ 400,000 ล้านเนี่ย มันจะเอาไปแทรกในพรบ67ก็ไม่ได้เพราะว่าต้องยกเลิกโครงการไปมากพอสมควร หรือจะเอาตรงนี้ไปไว้ตรงงบกลางมันก็ผิดวัตถุประสงค์ มันก็ผิดวัตถุประสงค์มันก็ต้องแก้พรบวินัยการเงินการคลัง แล้วอย่างหนึ่งคือมันต้องผ่านทั้งสภาล่างสภาล่างอาจจะผ่านเพราะมี300กว่าเสียงแต่สภาสูงเนี่ยชาติหน้าเลยจะผ่านได้
บรรดานี่นะครับรัฐบาลและผู้สนับสนุน เอาทรัพย์สินของตัวเองทั้งโคตร ออกมาการันตีไว้ ว่าถ้าผิดพลาดนี่จะยึดทั้งหมด แม้ว่าจะไม่มีมูลค่าเท่ากันก็ตาม ถ้านี่นะครับถ้ามีการทุจริตคอร์รัปชันและพาให้ระบบการเงินการคลังการธนาคารพังเนี่ยยึดทรัพย์เป็นของแผ่นดินให้หมด
คือถ้าสมมติแจก10,000 บาทเป็นเงินบาทไทยเราเนี่ยนะก็โอเคเลยเพราะว่ามันสามารถช่วยกระตุ้นในครอบครัวได้เมื่อครอบครัวมี3คนก็ 30,000 แล้วแทนที่จะไปกู้เงินนอกระบบมันก็มาช่วยตรงนี้ได้แต่ว่าไม่เห็นด้วยที่จะแจกเป็นเงินดิจิตอลเพราะว่า อย่าลืมว่าคนประชาชนในประเทศไทยเรายังไม่มีความรู้หรือ ยังไม่เข้าถึงในเงินตรงนี้อีกมากมายแล้วเงินดิจิตอลเนี่ยผลสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง เราก็ยังไม่รู้จะทำให้ค่าเงินบาทลดลงไหมซึ่งปัจจุบันในขณะนี้นะค่าเงินบาทเราอ่อนมากเงินเหรียญอเมริกาอยู่ที่30เกือบ38เข้าไปแล้วตรงนี้นะคะเพราะงั้นถ้ามามีเงินดิจิตอลตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ในอนาคตว่ามันจะทำลายเศรษฐกิจหรือจะช่วยเศรษฐกิจแต่ถ้าจะอยากจะแจกจริงๆรัฐบาลเห็นด้วยแจกเป็นเงิน
ในเชิงปรากฏการณ์นะประชาชนโดยส่วนใหญ่โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าก็แสดงความไม่พอใจสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้กำลังตกต่ำนะ ตลาดหุ้นของประเทศไทยกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องเพราะ วิตกเรื่องของสงครามและวิตกเรื่องของความเชื่อมั่นของรัฐบาลนะครับที่บริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดโดยเฉพาะการต่างประเทศและสภาวะเศรษฐกิจ ถึงแม้ว่าจะมีการลดน้ำมันลดค่าไฟฟ้านะลด ในส่วนของรถไฟฟ้านะ สายสีเขียวสายสีม่วงแล้วก็แล้วแต่เนี่ยลดลงเหลือ20 บาท แต่ไม่สามารถฉุดความเชื่อมั่น ของนักบริหารนะฮะคือนักลงทุนได้ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะการที่เศรษฐาบอกว่าคนที่อยากได้ก็เอามาพูดกันหน่อยสินะ เศรษฐาพยายามจะทำให้ได้ นะมีปัจจัยสำคัญที่เศรษฐาทำไม่ได้ในขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นะสุรพันธ์นะซึ่งจตุพรบอกว่าอยากจะรู้ว่าถ้าจะทำเดินหน้าเงินดิจิทัลเนี่ยให้สุรพันธ์เนี่ยไปถาม นู่นฮะ บุญทรงเตลิยาภิรมย์จตุพรก็จัดหนักนะให้กับบุญทรงเข้าไปให้กับ ทางเศรษฐาอย่างเต็มรูปแบบเลยทีเดียว จริงๆแล้วเชิงงานสังเคราะห์เนี่ยมันเกิดจากอะไรทำไมเป็นแบบนี้นะฮะเศรษฐาเขาไม่ทำไม่ได้นะฮะ สัญญาไว้แล้วว่าจะทำ นะ พอมีการ คัดค้านขึ้นมา ก็ให้คนออกมาสนับสนุนนะฮะเสด็จพี่ก็บอกว่าเนี่ยโครงการนี้เป็นโครงการดีๆประชาชนได้ประโยชน์ หมอวรงค์ นะครับก็บอกว่าประชาชนได้ประโยชน์ต้องชี้แจงด้วยว่าเอาเงินมาจากไหน เอาเงินมาจากที่ไหนเพราะมิฉะนั้นเงินที่เอามาในสร้างปัญหาให้กับประเทศ นะครับเอาละนั่นคือข้อโต้เถียงบางคนก็บอกจะได้เป็นเงินสดมาเลยไม่ต้องไปผ่านบล็อกเชนตอนนี้ก็เริ่มโป๊ะแตกมาแล้วสวสมชายแสวงการก็บอกว่าไอ้บล็อกเชนที่ว่าหรือเป็นการทำแอปพลิเคชันที่ว่าต้องเสียเงินถึง 12,000 ล้านบาท ในการทำแอปพลิเคชัน ที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือทางกฎหมายปปช.ก็ตั้งกรรมการขึ้นมาติดตามเรื่องนี้ผู้ตรวจการแผ่นดิน นะก็ส่งเรื่องนี้ไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะครับยังไงก็รอดยากนะครับ ไม่ทำก็โดนเนี่ยสัญญาว่าจะให้ นะครับ และที่สำคัญคือไม่สามารถทำตามสัญญาได้ซึ่งมันเขียนในรัฐธรรมนูญหมดแล้วนะ นั่นหมายความว่าสิ่งที่สัญญาไว้มันเป็นรัฐบาลแล้วไม่ได้ทำหรือทำไม่ได้เนี่ย ก็บอกว่าครั้งต่อไปแล้วค่อยก็มาตัดสินให้ประชาชนตัดสินแล้วกัน ว่าไม่เลือกเพื่อไทยอะไรฮะซึ่งเสด็จพี่ก็บอกแบบนั้นนะก็เท่ากับเอาประเทศนี้ไปเสี่ยง สถานการณ์ตอนนี้ทัวร์กำลังลงเศรษฐาเรื่องการต่างประเทศก็ไม่ได้เรื่อง สภาวะเศรษฐกิจทั้งระดับสูงนะตลาดหุ้นร่วงกันเนี่ยน่าเลย ร้านค้าห้างตลาด ตอนนี้ซบเซาอย่างหนัก นะครับรัฐบาลไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ ยิ่งทำตอนนี้3ประการลด แจก นะฮะพักยิ่งทำ3ประการนี้เท่าไหร่ ความเชื่อมั่นของรัฐบาลยิ่งตกลงนะฮะ ทำก็ติดคุกไม่ทำก็ติดคุกเกมนี้น่าติดตามว่าใครบ้างจะติดคุกเหมือนคดีจำนำข้าว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น หัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน